มาต่อที่ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ในหน้า หนึ่งร้อยสี่ ข้อนี้เขาบอกว่ามีทีมฟุตบอลอยู่ สิบ ทีม นะ ซึ่งจะตามทำการแข่งขันแบบพบกันหมด แบบพบกันหมด และ สอง ทีมใดๆจะแข่งขันกันเพียง หนึ่ง ครั้ง ทีมกอไก่เจอกับทีมขอไข่ นะคะ ก็ครั้งเดียว งั้นโจทย์แบบนี้เป็นการจัดหมู่ค่ะ นะคะ การแข่งขันกีฬา ถ้าเจอกันเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่เย่าเยือน ครั้งเดียวจบ นะคะ ดูโจทย์ดีๆด้วยลูกนะคะ
ของเก่าค่ะแต่ว่าของใหม่
อันนี้ครั้งเดียวนะคะ เจอกันครั้งเดียว กอเจอขอ
หนูใส่หมายเหตุเอาค่ะว่าเดิม
ก็จบ ไม่ต้องไปเย่าเยือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดแข่งขันทั้งหมดก็จะใช้สูตร การจัดหมู่ค่ะ
หนูหนูคุยกับครูยุแล้วค่ะ
มีอยู่สิบทีม มีอยู่ สิบ ทีม จัดแข่งครั้งละแค่ สอง ทีมเท่านั้นนะคะ เราไม่แข่งครั้งละ สาม ทีม ก็เข้าสูตรค่ะ สิบ แฟกหารด้วย สิบ ลบ สอง แฟกหารคูณด้วย สอง แฟก สิบ ลบ สอง ก็เหลือ แปด แฟก นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สิบ แฟกหารด้วย แปด แฟกคูณ สอง แฟกเท่ากับ สี่สิบห้า ครั้ง นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าใช้สูตรการจัดหมู่เนี่ย ตัวหารเนี่ยนะคะ บวกกัน นะ เท่ากับ สิบ นะลูกนะ สังเกตนะคะ เท่ากับ สิบ โอเคค่ะ ต่อไปในตัวอย่างที่ สิบแปด คราวนี้มีคนอยู่ ยี่สิบ คนนะคะ ต้องการจะจับมือกัน หนึ่ง ครั้ง สองคน สองคนจับครั้งเดียวนะคะ จับครั้งเดียว การจับมือก็ใช้สูตรนี้ค่ะ การจัดหมู่เหมือนกัน การจัดหมู่เหมือนกัน นะคะ มีอยู่ ยี่สิบ คน จับมือครั้งละ สอง คนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เข้าสูตรค่ะ ยี่สิบ factorial หารด้วย ยี่สิบ ลบ สอง factorial คูณด้วย สอง factorial ไอ้ ยี่สิบ ลบ สอง ก็จะเหลือ สิบแปด ค่ะ นะคะ นักเรียนก็สังเกตว่าไอ้เจ้าสูตรเนี้ยค่ะ ข้างล่างเนี่ยจะบวกกันต้องเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ คูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้งค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า อยู่หน้า หนึ่งร้อยห้า นะคะ อยู่หน้า หนึ่งร้อยห้า ค่ะ อ่า ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยห้า
หรือว่าไปเขตด้วย
อ่า เตรียมเปิดหนังสือรอเลย หน้า หนึ่งร้อยห้า ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ก็มีวันนั้นไปเขตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ใช่ไหม
อืมยังไม่รีบอ่ะไปไปก็รวมๆไปได้เพราะ
งั้นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปทีเดียวเลยก็ได้ค่ะเพราะพรุ่งนี้มีไปเขต
ใช่
เขาเขียนขอไว้
ค่ะ ก็ยังไม่มีใคร
ไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไปพรุ่งนี้ทีเดียวเลยค่ะ
ไปวันนี้ตอนบ่าย
ทำไมส่งอะไรอ่ะ
ส่งเอกสารก่อสร้าง
รีบเปล่า
เอกสารอะไรนะ ก่อสร้าง
อ่ะต่อค่ะต่อค่ะตัวอย่างที่สิบเก้านะคะถ้าในชั้นม สี่นะคะมีนักเรียนอยู่ยี่สิบสี่คน นะในห้องหนึ่งในห้องหนึ่งเนี่ยมียี่สิบ ยี่สิบสี่คนต้องการเลือกนักเรียนสี่คนมาเป็นกรรมการ นะโดยที่มี หนึ่งคนในสี่คนนี้เป็นหัวหน้าห้อง คือมียี่สิบสี่คนเนี่ย เลือกมาสี่คนเป็นกรรมการห้องแต่ว่าในสี่คนนี้มีคนหนึ่งจะต้องเป็น หัวหน้าห้อง งั้นโจทย์ข้อนี้คิดได้สองวิธีนะคะคิดได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก่อนเลย วิธีที่หนึ่งค่ะ เลือก สี่คนออกมาก่อน นะคะวิธีที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นสองขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือเลือกสี่คนจากยี่สิบสี่คน อันนี้เลือกออกมาไม่ได้สนใจลำดับอยู่แล้ว นะคะไม่สนใจลำดับเพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรการจัดหมู่ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกออกมาสี่คนจากยี่สิบสี่คนใช้วิธีการจัดหมู่ จากนั้นเอามาเลือกอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะพอเราได้มาสี่คนแล้วเนี่ยต้องเลือกหนึ่งคนจากสี่คนนั้นน่ะ มาเป็นหัวหน้าห้อง นะคะมาเป็นหัวหน้าห้องก็ได้อันนี้อีกค่ะ มีอยู่สี่คนเลือกมาหนึ่งคนซึ่งอันเนี้ยยังไงมันก็ได้สี่วิธีอยู่ดีนะคะ ไปคำนวณดูแล้วกันเลือกหนึ่งคนจากสี่คนก็ต้องสี่วิธีนะคะเพราะฉะนั้นในวิธีที่หนึ่งนี้สองขั้นตอนก็จับมาคูณกัน ทบทวนใหม่นะ มีนักเรียนอยู่ยี่สิบสี่คนต้องการเลือกมาเป็นกรรมการนักเรียนสี่คน โดยไอ้สี่คนเนี้ยคนใดคนหนึ่งจะต้องมาเป็นหัวหน้าห้อง ทำได้สองวิธีวิธีที่หนึ่ง เลือกสี่คนออกมาก่อน เลือกสี่คนออกมาก่อนก็ใช้สูตรจัดหมู่ไป พอขั้นตอนที่สองนักเรียนได้สี่คนมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาเลือกคนใดคนหนึ่งในสี่คนนี้มาเป็นหัวหน้าห้อง เป็นขั้นตอนต่อเนื่องกันก็เอามาคูณกัน
มันคนละงาน
นะคะต่อไปวิธีที่สองค่ะวิธีที่สอง วิธีที่สองนะ ขั้นตอนแรกเลือกหนึ่งคนมาเป็นหัวหน้าห้องก่อนเลย
มันคนละงาน
เลือกหัวหน้าห้องก่อน
หรือว่ากระจายความเสี่ยง
นะคะเลือกหนึ่งคนจากทั้งหมดยี่สิบสี่คนมาเป็นหัวหน้าห้อง
กระจายความเสี่ยงหมายความว่า กระจายรายได้
ซึ่งเดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นได้ยี่สิบสี่วิธีค่ะเลือกคนเดียวจากยี่สิบสี่คนก็ยี่สิบสี่วิธีนั่นแหละ
ให้ให้ให้บริษัทเลือกได้
ขั้นตอนที่หนึ่งนะ วิธีที่สองเลือกหัวหน้าห้องก่อน
ขนาด
หนึ่งคนจาก ยี่สิบสี่ คน พอขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง เลือกหัวหน้าห้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่สามคน เหลืออีกแค่สามคนจาก ยี่สิบสาม คนค่ะ เพราะว่าไปหัวหน้าห้องแล้วหนึ่ง ดังนั้นเลือกอีกสามจาก ยี่สิบสาม เป็นขั้นตอนที่สอง เพื่อที่จะมาเป็นกรรมการ นะ ทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จ เลือกหัวหน้าห้องเสร็จ มาเลือกกรรมการที่เหลือ ขั้นตอนต่อเนื่องกัน จับมันคูณกันค่ะ นักเรียนจะพบว่าทั้งสองวิธีนี้คำตอบเท่ากัน โอเคค่ะ ก็เป็นอันว่าจบเรื่องการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด การจัดหมู่ไม่สนใจลำดับนะคะ จำสูตรดีๆค่ะ อ้าว โอเค แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ